ปัญหาสังคมจะหมดไป ถ้าเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตนะ คุณโยมมีคำกล่าวขานกันว่าในสังคมทุกคนทุกแห่งตลอดทุกหย่อมหญ้าย่อมตกอยู่ในสภาพคล้ายๆกันก็คือ แย่งอาหารการกิน แย่งแผ่นดินกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสและแย่งอำนาจการปกครอง หนึ่ง แย่งอาหารการกินเพราะโอกาสและคุณภาพชีวิตของเราไม่เท่ากันมีทั้งยากดีมีจนมีทั้งมีโชคและก็อับโชคก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมลักเล็กขโมยน้อยก็มีคุณโยม สอง แย่งแผ่นดินกันอยู่เพราะที่อยู่อาศัยรวมทั้งพื้นดินก็นับวันจะถูกจำกัดคุณโยมเพราะคนเริ่มมีมากไม่พอกันใช้ ไม่พอกันใครมีบ้านอยู่พอได้ซุกหัวนอนก็ดีไป แต่ถ้าใครๆที่ยังไม่มีนั่นแหละคือความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิต สาม แย่งคู่กันพิศวาสคือบางคนก็ชอบพอในคนรักเดียวกันชอบคนสวยชอบคนรวยชอบคนหล่อเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีหรือบางคนได้คู่ชีวิตที่ถูกใจแต่มีอาการหึงหวงกับทำร้ายคนรักฆ่าคนรักจนตายก็มี สี่ แย่งอำนาจกันปกครองเพราะอำนาจเป็นใหญ่ในโลกใครๆก็อยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นแต่ต้องประกอบด้วยคุณธรรมถ้าไม่ประกอบด้วยคุณธรรมได้มาผิดลู่ผิดทางเนี่ยแหละคุณโยมคือหายนะทางสังคมนะแล้วก็เป็นปัญหาจนต้องฆ่ากันตายก็มีปัญหาในสังคมจะหมดไปถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิต โยมปัญหาทุกปัญหาจะหมดไปถ้าเราเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิต สัจธรรมแห่งชีวิตก็คือคนเราเกิดมาตัวเปล่าต้องมาหาเอาบนโลกใบนี้เมื่อละจากโลกนี้ก็ไปตัวเปล่าเช่นกันคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ที่ใดมีคนที่นั่นมีเงินทำอย่างไรจึงจะทำให้คนเขาควักเงินจากกระเป๋าของเขามาสู่กระเป๋าเรานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญคนโยมแน่นอนเราต้องขยันทำมาหากิน ขยันอย่างไม่พอต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบและก็ดำรงชีวิตแบบพอเพียงและต้องคบคนดีเป็นมิตรมีคู่ชีวิตคู่รักคู่หาที่เข้าใจในชีวิตและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเจียมเนื้อเจียมตัวโอกาสของคนเราไม่เหมือนกันนะเพราะโลกนี้ต้องให้คนในโลกบริหารจัดการกันเอง ถ้าบริหารไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาสังคมตามมานั่นเอง คนมีเงินอาจจะถูกแย่งชิงปล้นจี้วิ่งราวต้องขจัดปัญหาด้วยความยากจนออกไปให้ได้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเอื้อเฟื้อแบ่งปันช่วยเหลือจุนเจือกันแต่ไม่ใช่เป็นคนชอบขอร่ำไปต้องใช้ชีวิตในทางสุจริตมีความเพียรพยายาม คนเราเมื่อมาตัวเปล่าเวลาไปก็ต้องไปตัวเปล่าดังเช่นที่เรามาใครมีโชคดีมีบารมีแห่งชีวิตต้องใช้ชีวิตไม่เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ควรจะเอื้อเฟื้อต่อมหาชนส่งเสริมคนที่ใฝ่ดีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีดังเช่นที่เรามีเราได้ก่อให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันทำให้การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมมีสันติสุข ใครพอจะมีโอกาสดีก็ช่วยโอกาสดันให้แก่คนดีๆที่ใฝ่หาโอกาสนั้นอยู่ อยากมีเงินต้องขยันจะพานพบ อยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษา อยากพบรักต้องหมั่นเพียรเวียนไปมา อยากมีหน้าต้องเสนอหน้าอาสางาน ขอญาติโยมจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชีวิตมันสั้นคุณโยม ทำเท่าที่เราจะทำได้นะ แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไร อย่าลืมทำทุกๆทางที่จะมีบุญมีบารมี มีบุญมีกุศลใส่จิตใส่ใจของเราด้วยนะ เจริญพร